ใช้มาสองปีไม่ผิดหวังนะหญ้าตายเรียบเลยค่ะ ข้าวได้เยอะขึ้นด้วยกล่องนี้นะ รับประกันจากผู้ใช้จริงเลยค่ะ เกลี้ยงนาจากหวีทองค่ะ ใช้ยาเป็นเนี่ยตามนี้เลย เห็นผลแน่นอนลูกค้า ใบแคบใบกว้างโกกเถาเครือนะ จบได้หมดค่ะ ตามชื่อเกลี้ยงนาเลยตัวแรกกล่องนี้ค่ะบิสเพริแบกนะ เก่งพวกหญ้าใบแคบค่ะ ต่อไปคือขวดนี้คือตัวไตรโคเพอร์เนี่ย ใบกว้าง โกกเถาเครือได้ค่ะ ตัวนี้นะ ของแถมสองอย่างด้วยค่ะ อย่างแรกคือขวดนี้ สารจับใบตัวพรีเมียมนะเร็กซ่าก็แถมมาให้ด้วยค่ะ และสุดท้ายคือตัวฮอร์โมนเร่งเขียวอีกหนึ่งซองเนาะตามนี้เลยค่ะหนึ่งชุดนี้เนี่ยเบื้องต้นคือต่อน้ำสองร้อยลิตรนะ ฉีดได้ประมาณสามไร่เนาะเกลี้ยงนาตามชื่อ อัตราการใช้ง่ายๆ หันข้างกล่องค่ะ วิธีใช้นะ มีบอกหมดโคตรละเอียดตามนี้ค่ะ ข้างบนต่อถัง ยี่สิบ ลิตร ข้างถังใหญ่เนาะตามนี้เลยค่ะ ชุดนี้ฉีดได้สามไร่นะ เกลี้ยงนาฝากไว้ให้ค่ะ